ขอต้อนรับสู่ช่อง กริณท์ Unlock เลขมงคลนะคะ วันนี้จะมาเล่า เรื่องที่น่าตื่นเต้น ตื่นเต้นเพราะใกล้วัน ลอตเตอรี่จะออกแล้วนะคะ แล้วเมื่อคืนนี้ก็ฝันค่ะ อาทิตย์ก่อนนะคะอาทิตย์ก่อนฝันเห็นลุงตู่ค่ะ พอเมื่อคืนนี้ ค่อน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 จะเช้าเช้าอันนี้เรื่องจริงนะคะ ไม่ใช่คอนเทนต์ค่ะ เรื่องจริงค่ะ ขออภัยค่ะ ใกล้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 ๆสว่างแล้วแหละ เออ เมื่อคืนฝันเห็นลุงพล ค่ะฝันเห็นลุงพลนะคะ แล้วก็ ตัวเองนะคะ ตัวเอง อุ้มน้องหมา ทำคลิปอีกอันนึงไปแล้ว แต่วันนี้อยากจะเล่าไอ้คลิปนี้อยากจะเล่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าคลิปนั้นไม่ได้มีรูปตัวตัวเอง อยากจะ มาแบบว่าให้เพื่อนเห็นหน้าเห็นตานิดนึงค่ะ ก่อนอื่นก็สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัยนะคะ จากนี้ไปมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ลอยกระทงก็ขอให้มีความสุข สุขกายสุขใจ โชคดีมีชัย ปลอดโรคปลอดภัย อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ค่ะสาธุสาธุค่ะ เล่าต่อนะคะ เอ่อแต่ก็เล่าไปในคลิปแรกแล้วล่ะ แต่ว่าจะมาพูดแบบเป็นเน้นๆนิดนึงเน้นๆนิดนึงว่า ยังไงเนี่ยบรรดาลุงๆเนี่ยใช่ไหมคะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฝันเห็นลุงตู่อย่างเงี้ยและอายุลุงตู่ก็หกสิบเก้าย่างเจ็ดสิบนะคะเพราะแกเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนา อ่าสองสี่เจ็ดห้าค่ะสองสี่เจ็ดห้านะสองสี่เจ็ดห้า ก็เอ่อลบกันกับสองห้าหกหกก็จะเหลือ เอ่อจะเป็นหกสิบเก้าปีแล้วเดือนดิก็หลายเดือนอยู่ก็อย่าไปคิดละเอียดนะคะเอาเป็นว่าบอกว่าลุงตู่อายุหกสิบเก้าส่วนเมื่อคืนนี้ฝันเห็นลุงพล ลุงทั้งสองเลยคนละคนละอย่างกันแล้วนะคะคนละอย่างแต่ก็คือคือเรียกลุงเหมือนกันนะคะ ทีนี้ฝันเห็นลุงพลก็ ในความรู้สึกอะค่ะ ยังมีความรู้สึกถึงเรื่องของ วันเดือนปีเกิดของลุงอายุของลุงนะคะเพื่อนๆวันเกิดวันที่สิบเจ็ดนะคะเกิดวันที่สิบเจ็ด อ่าเดือนสิงหาก็คือเดือนแปดเนาะแล้วก็สองห้าหนึ่งเก้าค่ะอายุสี่สิบเจ็ดปีเต็มค่ะโอ้ยฝันลุงพูดด้วยอ่ะเราก็บอกว่ารวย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 อยู่ในรถนะคะอยู่ในรถขึ้นไปแล้วไปบังเอิญไปคุยไปคุยกับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งอยู่ลุงก็เลยพูดขึ้นมาว่าพี่หมอกริณได้ข่าวว่ามีรถ บี เอ็ม ไม่ใช่เหรอแล้วรถ บี เอ็ม คันนั้นของพี่กริณบอกในคลิปที่ผ่านมาไปแล้วนะคะแต่บอกซ้ำก็ได้ค่ะเลขสามแปดหนึ่งหกค่ะ ค่ะรวยๆนะคะเพื่อนๆค่ะแปลกมากฟังเห็นแต่ลุงลุง งงกับตัวเองมากอันนี้เรื่องจริงไม่ใช่คอนเทนต์ค่ะโชคดีสุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ ขอแก้ไขพูดผิดนะคะ พูดผิดตอนที่ คุยคลิปไปเมื่อกี้ค่ะ ที่ว่าพศเกิดของลุงตู่นะคะ <laughs> ง่วงนอนทานยาแก้แพ้ไปค่ะ เบอร์จริงๆแล้วก็คือ สองสี่เก้าเจ็ด นะคะ ในคลิปไปเผลอพูดเป็น สองสี่เจ็ดห้า <laughs> ถ้า สองสี่เจ็ดห้า นี่อายุเป็นไม่รู้กี่ร้อยแล้วเนาะ <laughs> สองสี่เก้าเจ็ด ค่ะเพื่อนๆ อายุลุงลุงตู่นะคะ แล้วก็ลบกับปัจจุบัน สองห้าหกหก ก็ลบออกก็จะเหลือ หกสิบเก้า ปีย่าง เจ็ดสิบ นะคะเพื่อนๆ กำลังเตรียมตัวทำกระทงกันค่ะ เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ออกจากถุงพลาสติกเลย มีใบตอง มีก้านกล้วย ไปซื้อมาจากตลาดดาวเรืองนะคะ แล้วก็อันนี้ที่ปักเนาะ แล้วก็ดอกกล้วยไม้มาประดับค่ะ จะทำกระทงกันค่ะเพื่อนๆ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ บรรยากาศดีดี ลมแรงมากเลย ก็จะนั่งทำกระทงกันบนนี้แล้วค่ะ เมื่อกี้พูดผิดตอนแรกว่าจะจบคลิปแค่นั้น ก็เลยต้องขึ้นมาต่อต่อต่อคลิปนิดนึงในเรื่องของการแก้ไขที่บอกว่า อ่า พศเกิดของลุงตู่ <laughs> คือ สองสี่เก้าเจ็ด นะคะเพื่อนๆ โชคดีค่ะ